สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปวิดีโอนี้จะพามาชม power amp นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นเล็กนะครับ สเปคน่ารักนะครับ ตัวนี้ขับ 15 ข้างละ1ถึง2ดอกนะครับ ถ้า 15 โครงปั๊มสเปค 300 วัตต์ 400 วัตต์ได้ข้างละ 2 นะครับ แต่ถ้า 15 สเปคสูงๆหน่อยนะครับ 500 วัตต์ 600 วัตต์ ได้ข้างละดอกนะครับ <coughs> หรือ 15 800 วัตต์ 900 วัตต์ ได้ข้างละดอกนะครับ ก็อันนี้เป็น class AB นะครับ ตัวนี้จะเป็นวงจร 741 รับไฟสูงนะครับ หม้อแปลง 5 แอมป์นะครับ ตัวนี้จะเป็นแท่น RO นะครับ ขนาดแท่น 2U ลึก 16 นิ้วนะครับ ถ้าเป็นหน้าตาแบบนี้ สเปคแบบนี้ขายอยู่ 5,500 บาทนะครับ สเปคนี้เลยนะครับ 5,500 บาทนะครับ ก็ตัวนี้เป็นแท่น RO นะครับ มีวัดโวลต์โชว์นะครับ ก็ท่านใดอยากได้ก็สอบถามได้นะครับ ถ้าขับ 12 นิ้วข้างละ 2 ได้ไหม 12 นิ้วข้างละ 2 ได้ครับ นะครับ ความแรงก็พอตัวนะครับ ตัวนี้ไฟเลี้ยง 45 โวลต์นะครับ 45 โวลต์ AC นะครับ ถ้าเป็น DC ก็น่าจะประมาณ 60 โวลต์นะครับ บวกลบ 60 นะครับ ก็สเปคนี้ก็จะเป็นบอร์ด PA 6 เอ้ย PA 400 วัตต์นะครับ รุ่นนี้จะเป็น PA 400 นะครับ class AB นะครับ TR output ข้างละ 2 คู่นะครับ ก็พัดลมระบายอากาศทั้งดูดและเป่านะครับ ตัวนี้ก็เสร็จงานนะครับ ก็ test VU วัดโวลต์ RMS อะไรเรียบร้อยนะครับ ก็ test เครื่องมือวัดแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อย ปิดฝาส่งนะครับ โอเค จัดไปครับ